สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทบทวนความรู้เพื่อเตรียมสอบ onet ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับทศนิยม โดยคุณครูธัญลักษณ์ขวัญนิมิตร ครูโรงเรียนธัญสิทธิศิลป์ค่ะ สำหรับการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับทศนิยม จะอยู่ในมาตรฐานข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เข้าใจความหลากหลายของการแสดงจำนวน ระบบจำนวน การดำเนินการของจำนวน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการ สมบัติของการดำเนินการ และการนำไปใช้ ตัวชี้วัด ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ป ห้าทับแปด แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวก การลบ การคูณ การหาร ทศนิยม สอง ขั้นตอนค่ะ เรามาทบทวนการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับทศนิยมกันก่อนนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง แก้วหนัก สี่สิบห้าจุดสาม กิโลกรัม พ่อหนักกว่าแก้ว สิบแปดจุดแปด กิโลกรัม พ่อหนักกี่กิโลกรัมนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราต้องวิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อน ว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไร ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ แก้วหนัก สี่สิบห้าจุดสาม กิโลกรัม พ่อหนักกว่าแก้ว สิบแปดจุดแปด กิโลกรัม และสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ พ่อหนักกี่กิโลกรัม จากนั้นเราก็จะต้องวางแผนการแก้โจทย์ปัญหานะคะ โจทย์กำหนดให้แก้วหนัก สี่สิบห้าจุดสาม แล้วก็พ่อหนักกว่าแก้ว และให้หาว่าพ่อหนักเท่าไหร่ เราจะใช้วิธีการคือใช้การบวกนะคะ จึงสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สี่สิบห้าจุดสาม บวก สิบแปดจุดแปด เท่ากับสี่เหลี่ยมค่ะ ขั้นต่อมานะคะ เราก็จะแสดงวิธีการแก้ปัญหาก็คือ แก้วหนัก สี่สิบห้าจุดสาม กิโลกรัม พ่อหนักกว่าแก้ว สิบแปดจุดแปด กิโลกรัม พ่อจึงหนักเท่ากับ นำ สาม บวก แปด เท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ ก็จะเขียน หนึ่ง และทด หนึ่ง จากนั้นนำ หนึ่ง บวก ห้า บวก แปด ก็จะได้เท่ากับ สิบสี่ เขียน สี่ แล้วก็ทด หนึ่ง ก็จะได้ หนึ่ง บวก สี่ บวก หนึ่ง ก็จะเท่ากับ หกสิบสี่จุดหนึ่ง กิโลกรัม ดังนั้นพ่อจะหนัก สี่สิบหกจุดหนึ่ง กิโลกรัมค่ะ ขั้นต่อมานะคะ ขั้นสุดท้ายเราก็จะตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ก็คือแก้วหนักประมาณ สี่สิบห้า กิโลกรัม พ่อหนักกว่าแก้วประมาณ สิบเก้า กิโลกรัม พ่อจึงหนักประมาณ หกสิบสี่ กิโลกรัม ซึ่งใกล้เคียงกับ หกสิบสี่จุดหนึ่ง นั่นก็คือ หกสิบสี่จุดหนึ่ง เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ตัวอย่างข้อที่สองนะคะ ลุงจับปลานิลได้สามตัว หนัก ศูนย์จุดเก้า กิโลกรัม หนึ่งจุดสองเจ็ด กิโลกรัม และ หนึ่งจุดห้าแปด กิโลกรัม นำไปขายกิโลกรัมละ แปดสิบบาท ลุงขายปลานิลได้กี่บาทนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ ลุงจับปลานิลได้สามตัว หนัก ศูนย์จุดเก้า กิโลกรัม หนัก หนึ่งจุดสองเจ็ด กิโลกรัม และ หนึ่งจุดห้าแปด กิโลกรัม จากนั้นก็คือนำไปขายกิโลกรัมละ แปดสิบบาท สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ลุงขายปลานิลได้เงินกี่บาท การวางแผนการแก้โจทย์ปัญหานะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะต้องหาอะไรกันเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เราก็ต้องหาน้ำหนักของปลาทั้งสามตัวรวมกัน จากนั้นนำไปขายกิโลกรัมละ แปดสิบ กิโลกรัมละ แปดสิบ ก็คือจะต้องนำไป ใช่แล้วค่ะ นำไปคูณ คูณด้วย แปดสิบ ก็จะได้ว่า ศูนย์จุดเก้า บวก หนึ่งจุดสองเจ็ด บวก หนึ่งจุดห้าแปด จากนั้นจึงนำไปคูณด้วย แปดสิบ เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ การแก้ปัญหานะคะ ขั้นแรกเราก็จะต้องหาน้ำหนักของปลาทั้งสามตัวบวกกัน ก็จะได้ปลาหนัก สามจุดเจ็ดห้า กิโลกรัมนะคะ จากนั้นนำน้ำนำไปขายกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ก็คือ นำน้ำหนักปลา สามจุดเจ็ดห้า กิโลกรัม ไปคูณด้วย แปดสิบ จะได้เงินเท่ากับ สามร้อย บาทค่ะ ขั้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ได้ดังนี้นะคะ ก็คือปลาสามตัวหนักประมาณ หนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง นะคะ ก็จะเท่ากับ สี่ กิโลกรัม แล้วก็ไปขายกิโลกรัมละ แปดสิบ ก็จะได้เงินประมาณ สามร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งใกล้เคียงกับ สามร้อย สามร้อย จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างข้อสอบ onet ในปีที่ผ่านมานะคะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฉันซื้อหนังสือเล่มหนึ่ง ให้เงินผู้ขายไป สองร้อย บาท ได้รับเงินทอน สิบสอง บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ หนังสือเล่มนี้ราคากี่บาท เราก็จะหาราคาหนังสือได้จากเงินที่จ่ายไปลบด้วยเงินทอน ก็คือจะจะเท่ากับราคาสินค้านะคะ ในข้อนี้ก็จะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือ สองร้อย ลบด้วย สิบสองจุดเจ็ดห้า นะคะ วิธีการคิดนะคะก็คือ นำ สองร้อย ลบด้วย สิบสองจุดเจ็ดห้า ซึ่งลบเราจะลบกันทีละหลักนะคะ ถ้าลบไม่ได้ก็จะใช้การกระจาย โดยจะกระจายจากหลักร้อยนะคะ ไปยังหลักสิบ ไปยังหลักหน่วย ไปยังทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง แล้วก็ไปทศนิยมตำแหน่งที่สอง ก็จะได้ว่า สิบ ลบห้า เหลือ ห้า นะคะ เก้า ลบเจ็ด เหลือ สอง เก้า ลบสอง เหลือ เจ็ด เก้า ลบหนึ่ง เหลือ แปด แล้วก็ หนึ่ง หนังสือเล่มนี้ก็จะราคาเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสองห้า นะคะ ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ข้อต่อมานะคะ ซื้อน้ำผลไม้ เก้า กล่อง กล่องละ หกสิบจุดห้าศูนย์ บาท จะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ นี่นะคะ ถ้าเขียนเป็นรูปก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ นั่นก็คือ นำ เก้า ไปคูณด้วย หกสิบจุดห้า มีวิธีคิดอย่างนี้นะคะ ก็คือนำ หกสิบจุดห้าศูนย์ ไปคูณด้วย เก้า เก้า คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ เก้า คูณ ห้า ได้ สี่สิบห้า นะคะ เก้า คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ เมื่อกี้ทด สี่ มาก็จะได้ สี่ แล้วก็ เก้า หก ห้าสิบสี่ ดังนั้นจะต้องจ่ายเงินทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ บาท คำตอบคือ ข้อที่สามนะคะ ข้อสอบข้อต่อมานะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม้ไผ่ลำหนึ่งยาว เก้าจุดเจ็ด เมตร จ้อยนำไปตัดเป็นท่อน ได้ เจ็ด ท่อน ยาวท่อนละเท่าๆกัน แล้วเหลือไม้ไผ่ยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร จ้อยตัดไม้ไผ่ยาวท่อนละกี่เมตรนะคะ เราก็จะมีไม้ไผ่ยาว เก้าจุดเจ็ด เมตรนะคะ เมื่อนำไปตัดแล้วก็จะเหลือ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตรเนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็นเมตรก่อน ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า เมตรนะคะ เราก็จะเหลือไม้ไผ่ที่นำไปแบ่งตัดเป็นเจ็ดท่อน อ่า ก็คือ เก้าจุดเจ็ดศูนย์ ลบด้วย ศูนย์จุดสองห้า จากนั้นนำมาแบ่งเป็น เจ็ดท่อนนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ นำ เก้าจุดเจ็ดศูนย์ ไปลบด้วย ศูนย์จุดสองห้า ก่อน แล้วก็นำไปหารด้วย เจ็ด ค่ะ วิธีคิดนะคะ นำ เก้าจุดเจ็ดศูนย์ ไปลบด้วย ศูนย์จุดสองห้า ก็จะได้คำตอบก็คือ อ่า สิบ ลบห้า เหลือ ห้า หก ลบสอง เหลือ สี่ แล้วก็ เก้า ลบศูนย์ เหลือ เก้า จากนั้นนำ เก้าจุดสี่ห้า ไปหารด้วย เจ็ด นะคะ เก้า หาร เจ็ด นะคะ เจ็ด คูณ หนึ่ง ได้ เจ็ด นะคะ เก้า ลบเจ็ด เหลือ สอง ดึง สี่ ลงมา เจ็ด คูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ เจ็ด คูณ สาม ได้ ยี่สิบเอ็ด ลบกันก็จะเหลือ สาม ดึง ห้า ลงมา เจ็ด คูณ ห้า ได้ สามสิบห้า นะคะ ดังนั้นไม้ไผ่ อ่า จ้อยตัดไม้ไผ่ยาวท่อนละ หนึ่งจุดสามห้า เมตร คำตอบคือข้อที่สองค่ะ ตัวอย่างข้อถัดมานะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถังใบหนึ่งบรรจุชามกระเบื้องขนาดเดียวกัน ยี่สิบห้า ใบ น้ำหนักของถังและชามกระเบื้องทั้งหมดรวมกัน เก้าจุดสอง กิโลกรัม ถ้าชามกระเบื้องแต่ละใบหนัก ศูนย์จุดสามสาม กิโลกรัม ถังเปล่าใบนี้หนักกี่กิโลกรัมนะคะ อ่า ก็จะมีถังอยู่ใบหนึ่ง ในถังเนี่ยก็จะมีชามกระเบื้องอยู่ ยี่สิบห้า ใบนะคะ อ่า โดยชามกระเบื้องแต่ละใบเนี่ยหนัก ศูนย์จุดสามสาม กิโลกรัม ดังนั้นมีชามกระเบื้อง ยี่สิบห้า ใบ ชามกระเบื้องทั้งหมดก็จะหนักเท่ากับ ศูนย์จุดสามสาม คูณ ยี่สิบห้า จากนั้นก็คือเราจะนำน้ำหนักของถังและชามกระเบื้องมาลบด้วยน้ำหนักของชามกระเบื้องทั้งหมดก็จะเขียนได้ว่า เก้าจุดสอง ลบด้วย ศูนย์จุดสามสาม คูณด้วย ยี่สิบห้า นะคะ ขั้นแรกเราก็ต้องหาน้ำหนักของชามกระเบื้องทั้งหมด นั่นก็คือ ศูนย์จุดสามสาม คูณ ยี่สิบห้า ก็จะได้ว่า ห้า คูณ สาม ได้ สิบห้า นะคะ เขียน ห้า ทด หนึ่ง จากนั้นก็นำ สาม คูณ ห้า ก็จะได้ สิบห้า แล้วก็บวกกับที่ทดมาก็จะเป็น สิบหก นะคะ จากนั้น นำสองซึ่งอยู่ในหลักสิบไปคูณกับสามนะคะ สองคูณสามได้หก แล้วก็สองคูณสามได้หก นำผลคูณมาบวกกันก็จะได้ ห้า ได้สิบสอง แล้วก็ ได้เจ็ดนะคะ น้ำหนักชามกระเบื้องทั้งหมดเนี่ยก็จะเท่ากับ เจ็ดจุดสองห้า จากนั้นนำ เก้าจุดสอง มาลบกับ เจ็ดจุดสองห้า นะคะ เมื่อลบไม่ได้ก็จะต้องมีการกระจายนะคะ ก็จะได้ว่า สิบลบห้า เท่ากับ ห้า สิบเอ็ดลบสอง เท่ากับ เก้า นะคะ แล้วก็ แปดลบเจ็ด เท่ากับ หนึ่ง คำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่งจุดเก้าห้า นะคะ คำตอบคือข้อสามค่ะ ข้อสอบข้อต่อมานะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ถังใบหนึ่ง มีน้ำบรรจุอยู่ สิบสองจุดสาม ลิตร ก้องเติมน้ำลงไปในถังอีก สี่จุดห้า ลิตร แล้วนำน้ำทั้งหมดบรรจุใส่ขวด ขวดละเท่าๆกัน ได้ หก ขวด ขวดแต่ละใบบรรจุน้ำกี่ลิตรนะคะ ก็คือมีถัง ถังเนี่ยมีน้ำอยู่แล้ว สิบสองจุดสาม ลิตร เติมเข้าไปอีก สี่จุดห้า ลิตรนะคะ จากนั้น นำน้ำทั้งหมดเนี่ยไปบรรจุใส่ขวดทั้งหมด หก ขวดนะคะ ก็จะวิธีคิดก็คือนำน้ำทั้งหมดมาบวกกันก่อน ก็คือนำ สิบสองจุดสาม บวกด้วย สี่จุดห้า แล้วก็แบ่งใส่ขวดก็คือการหารหารด้วย หก วิธีคิดก็คือ สิบสองจุดสาม บวก สี่จุดห้า สาม บวก ห้า ได้ แปด สอง บวก สี่ ได้ หก แล้วก็ หนึ่ง นะคะ ก็จะมีน้ำทั้งหมด สิบหกจุดแปด ลิตร จากนั้นนำ สิบหกจุดแปด ไปหารด้วย หก หก คูณอะไรได้ สิบหก นะคะ หก สอง สิบสอง ลบกันก็จะเหลือ สี่ ดึง แปด ลงมานะคะ หก คูณอะไรได้ สี่สิบแปด ก็คือ หก แปด สี่สิบแปด คำตอบก็คือจะได้ น้ำแต่ละขวดเนี่ยก็จะได้ สองจุดแปด ลิตรนะคะ คำตอบคือ ข้อที่สามค่ะ สำหรับการทบทวนการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับ ทศนิยมกันนะคะ ก็จบลงนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนทบทวนบทเรียนเพื่อเตรียมตัวสอบ onet ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ